สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้สวนพ่อเต้จะมาชำกลางอากาศให้ดูนะครับ เริ่มต้นควั่นกิ่งก่อนนะครับ ควั่นใต้แผลนะครับ ควั่นใต้ตุ้มที่เราทาบไว้นะครับ ที่ควั่นนี้เพื่อตัดน้ำเลี้ยงนะครับ เขาจะได้ไปหากินที่กระถางที่เราทาบนะครับ ขูดเนื้อเยื่อหน่อยนะครับ อันนี้ก็นี่หน้าหนาวนะครับ เราตัดต้นไม้ไม่ได้ เพราะเขาจะทิ้งใบ เราต้องชำกลางอากาศไว้ก่อนครับ นี่คือกระถางนะครับ ตัดอย่างนี้นะครับ เจาะรูไว้ แล้วก็สอดเข้าไปนะครับ แกะถุงทาบออกเลยครับ หน้าหนาวถ้าเราตัดกิ่งลงไปใบก็จะร่วงนะครับ เราก็เลยต้องทำให้เขามีรากเยอะๆแล้วค่อยตัดทีเดียว ขยับขึ้นมานะครับ แล้วก็ใช้เชือกฟางผูกไว้นะครับ ใส่ขุยลงไปเลยนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะ ใส่นิดหน่อย กดให้แน่นๆนะครับ ยกขึ้นมา นี่นะครับ แล้วก็อัดขุยนะครับ แบบนี้ต้องรดน้ำ2 วันครั้งนะครับ ต้องใช้กระถางใสด้วยนะครับ เวลารากออกเราจะได้มองเห็นว่ามีรากเยอะๆแล้วเราค่อยตัด